มาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้ใช้กันจ้า สูตรนี้แดงชัวร์แดงไวแน่นอน มาดูวัสดุอุปกรณ์กันเลย ก่อนอื่นให้เพื่อนๆเตรียมไข่ไก่หนึ่งฟอง ผงชูรสหนึ่งช้อนโต๊ะ หัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหนึ่งร้อยซีซี น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ และขวดน้ำพลาสติกเอาไว้ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจ้า มาดูวิธีการทำตามนี้ได้เลย ก่อนอื่นให้เพื่อนๆตีไข่ไก่หนึ่งฟอง แล้วใส่ผงชูรสหนึ่งช้อนโต๊ะ ตีให้ผงชูรสละลายเข้ากันกับไข่นะจ๊ะ ตามด้วยน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วคนให้เข้ากันจ้า หลังจากนั้นให้เพื่อนๆตักไข่ไก่ที่ผสมไว้แล้วหนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหนึ่งร้อยซีซี เทลงไปในขวดได้เลยจ้า ให้เพื่อนๆเติมน้ำเปล่าลงไปได้เลย แต่อย่าเติมเต็มขวดนะจ๊ะ ให้เหลือที่ว่างไว้ประมาณนี้ หลังจากนั้นปิดฝาให้แน่น แล้วเขย่าให้เข้ากัน เพื่อนๆจะได้หัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีประมาณนี้ก่อนนะจ๊ะ ให้นำน้องไปตากแดด หลังจากตากแดดผ่านไป สิบสี่ วัน สีน้องจะค่อยๆแดงขึ้นแบบนี้เลยจ้ะ แล้วหลังจากผ่านไป ยี่สิบ วัน สีน้องจะแดงเข้มแบบนี้เลย เพียงเท่านี้ เพื่อนๆก็จะได้หัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้ใช้กันแล้วจ้า ขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดใจ เม้นแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Eden Organic Family ด้วยนะจ๊ะ